เอาละฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับอยู่ผมใน ZILLABEAM อีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับเกม summoner war sky Arena เนี่ยนะครับแล้ววันนี้จะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าซุยกินั่นเองนะครับหรือว่าโอนิมูชะน้ำนะฮะคือ อันนี้ไม่ใช่โอนิมูชะน้ำธรรมดานะครับก็คือโอนิมูชะ3โต้นะฮะ <laughs> ใช้คอนเซปต์เดียวกันกับแวมไฟ3โต้เนาะ ก็ลองออกมาใช้กับโอนิมูชะ3โต้ดูบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างก็ ผมลองใช้แล้วนะครับอันนี้ก็สามเงินอยู่ก็ไม่ค่อยได้ไต่นะฮะ <laughs> ไม่ค่อยได้ไต่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับโอนิมูชะ3โต้นะฮะก็คือเน้น ช่องนี้เป็น Attack ช่องนี้เป็น HP แล้วก็อีกช่องนี้เป็น Attack นะฮะก็คือแบบว่า รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตระกูลโอนิมูชะเนี่ยมันแบบว่าไม่ โจมตียังไงก็ไม่ติด crit นะครับแต่ว่า damage pure มันเนี่ย คือแม่งแรงมาก <laughs> แม่งแรงมากแล้วแม่งแบบ ไม่เป็นไรก็แค่แบบว่า แรงตาม ที่มันเขียนเอาไว้ใน skill ฮะก็คือแบบว่าโอนิมูชะไฟก็คือแรงตาม def ของมันนะฮะกับโอนิมูชะน้ำแรงตาม จำนวน turn ที่แบบว่าแรงตาม turn ที่มันแบบ ได้เกิดขึ้นไปนะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็โอนิมูชะน้ำเป็นตัวที่มองว่า ผู้เล่นใหม่ปั้นไหม คอนเซปต์เดียวกันฮะถ้าใครแบบว่าขี้เกียจแบบว่าขี้เกียจแบบ ไงอะขี้เกียจมองหน้าลาพีสน้ำในการเอามาฟาร์มไฟมอนมันก็ทำได้นะครับ มันก็ทำได้นะเพราะว่า skill หมู่มันก็มีอีกอย่างเป็นธาตุน้ำด้วยนะฮะแล้วก็แบบ ถ้าในเชิงเอาไปฟาร์มเอาไปพาฟาร์มนะฮะก็คือมันเอาไปพาฟาร์มได้สบายเลยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าโอนิมูชะธาตุไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือแบบทำเลือดให้มันคืออีกอย่างคือโอนิมูชะเนี่ยที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า มันนั้น ทำ rune ง่ายมากนะฮะคือ rune ตั้งต้นมาก็ เก่งแล้ว <laughs> 5 ดาวยกเซตมันยังเก่งเลยฮะ ก็มาเดี๋ยว <laughs> ออกแนวบ่นเลยสักมากกว่า โอเคก็โอนิมูชะนะครับต่อกับซีซั่นนี้ก็คือแบบว่าโดดเด่นมากนะครับสำหรับตระกูลโอนิมูชะนะครับ ซีซั่นที่แล้วก็คือยกให้ผู้กันไปเนาะแต่ว่าซีซั่นนี้ก็คือยกให้แบบว่าตระกูลโอนิมูชะทุกธาตุเลยนะครับทุกธาตุเก่งชิบหายเลยนะฮะไม่มีธาตุไหนด้อยเลย นะฮะไม่มีธาตุไหนด้อยเลยจริงๆแล้วก็ทำ rune ง่ายมากในการลงเล่น RTA นะครับเป็นแบบว่าตัวที่ ตัวทีมศาสตร์ได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าผมนั้น แนวกึ่งรับกึ่งรุกนะครับก็เลยบอกว่าทำเป็นโอนิ แบบว่าโอนิ3โต้ดีกว่านะครับเอามาโต้ธาตุไฟเยอะๆนะครับแบบว่า ถ้าแบบเรานั้นหยิบธาตุไฟไปเยอะๆนะครับเอ้ยธาตุ น้ำไปเยอะเอ้ยนะ กูมึนอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะผมมึนอะไรหรือเปล่า ผมหยิบธาตุลมไปเยอะๆนะครับแล้วก็ฝั่งนั้นเอาหยิบธาตุไฟมาส่วนนะครับก็เลยกดโอนิน้ำลงไปได้นะครับมันจะกลายเป็นตัวที่ฟรอสแบนแต่ว่าถ้าเขาไม่แบนเนี่ยมันก็จะไปโต้กันสนุกเลยนะครับผมมีเกมตัวอย่างให้ดูอยู่นะแต่ว่าก่อนจะไปเกมดูเกมตัวอย่างนะครับก็คือ stat แนะนำของโอนิมูชะนะครับ stat ที่ผมทำอยู่นี้คือมันยังไม่สุดนะ มันยังไม่สุดนะครับนี่จริงๆแล้วควรจะ ทำให้ attack มันเยอะกว่านี้นะครับ 2,000 up โอเค เลือดประมาณนี้นะฮะถ้าเลือดประมาณนี้หรือไม่ก็เลือดสัก 20,000 มันยืนสบายฮะ มันยืนได้สบายยันแบบยันจบเกมแล้วก็มันมีท่าไม่ตายก็คือท่า skill 2นะครับก็คือมันจะ combo กับ passive ของมันนั่นเองนะครับทุกครั้งที่ monster ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตนเองได้รับ turn นะครับพลังโจมตีของตนเองจะเพิ่มขึ้นเป็น จะเพิ่มขึ้นทีละ 10% สูงสุด 250% นะฮะเมื่อโจมตีศัตรู การโจมตีนั้นจะไม่ติด critical อันนี้เป็น signature ของตระกูลโอนิมูชะอยู่แล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับก็โอนิมูชะ ท่าไหนดีถ้าใครจะเอาโอนิมูชะนะครับมาเล่น3โต้ก็ได้นะฮะ ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้ส่วนจริงๆแล้ว rune ที่มันแนะนำนะครับก็คือดูดเลือด แต่เล่นเป็นดูดเลือดก็ได้อันนั้นเรามาแบบว่าเอาไว้ skill จริงๆ skill 2มันก็ดูดเลือดอยู่แล้วปะ เพื่อคนคู HP เท่ากับอ๋อไม่ใช่ดูดเลือดแต่เป็นการแบบว่า skill 2แล้ว heal ตัวเองได้เลยนะฮะก็ แต่ว่าก็เล่นดูดเลือดก็ได้นะครับอีก rune หนึ่งก็คือเป็น rune ที่ ผมมองว่า เป็น rune หนึ่งที่ก็โอเคอยู่แล้วนะครับสำหรับโอนิมูชะก็คือ EX นะฮะ ขออภัยกดขึ้น EX นะครับEX View นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง rune ที่โอเคอยู่นะครับ เอาไปหวังผลเหมือนกับโอนิมูชะไฟเลยนะครับก็คือปาดเสร็จปุ๊บ skill 2ต่อจบ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะก็แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นผมทำเป็น3โต้นั่นเองนะครับอ่ะว่ากันมาเยอะละเร็วลองไปดู เกมตัวอย่างนั่นเองนะครับว่ามันเล่นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับโอนิมูชะจริงๆมันก็เข้าใจง่ายมากเลยนะ มันก็เข้าใจง่ายนะครับเพราะว่ามันเอาไว้แค่แบบว่า counter pick นะครับแล้วก็เอามาโต้ นะฮะเกมนี้ ไปดูกันนะครับ <laughs> เหมือนเอามาสนองนี้แต่ว่าแบบกูไม่มีอาร์คแสงแต่เรามีตัวอะไรที่โต้ได้ โอนิมูชะเองไงล่ะ นะฮะเขาพลิกออลมมาผมก็ <laughs> ด้าลูลูเลยครับผมไม่วัดนะฮะไม่วัดละที่เกียจวัดแล้วก็เอาโอเคียนอสมากับแวมไฟนะฮะเราก็จะแบนแน่นอนครับ แวมไฟอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็หวานหมูฮะ อ่ะแต่อันนี้ช่วงแรกนะครับเพราะว่าช่วงแรกมันแบบว่าโอนิมูชะมันจะไม่แผงฤทธิ์นะครับเพราะว่าโอนิน้ำเนี่ยมันจะเก่งตอนท้ายเกมนะครับแต่ว่า รูนโต้ผมก็ไม่ทำงานอันนี้เริ่มทำงานแล้ว <laughs> ทำงานแล้วชึบอันนี้คือข้อดีของลูลูนะฮะสตาร์ทได้ด้วยหนึ่งทีไป ฉับใส่ร่มก่อนนะครับถ้าร่ม บอกเลยนะถ้าร่มยังอยู่นะยาก <laughs> ยากนะอ่ะก็อันนี้ก็ใช้ skill 2โอเคียนอรีไปนะครับผมว่าไม่ให้ ร่มไฟนั้นได้ใช้ skill 3นะครับไม่งั้นก็ชิบหายบันไลน่อง <laughs> อันนี้ผมก็รีบเก็บเจ้าร่มไฟก่อนเลยนะครับมา อันนี้น่าจะถึง ได้เวลาแบบว่า ซุยกิแบบว่าทำงานแล้วนะครับอันนี้ ผมก็ยังงงอยู่นะว่าแบบว่าเอ้ยทำไมมันไม่วางซุยกิว่า <laughs> เขาอาจจะเล่นผิดด้วยนะครับมันก็เลยบอกว่าเปิดโอกาสให้ผมได้เล่นซุยกิยันจบเกมเลยนะครับ นะฮะ ชึบอันนี้ก็เข้าเธอแล้วนะครับมา โตกลับ <laughs> โตกลับหนึ่งทีเวทโตอีกทีครับผมชึบชึบ <laughs> นี่แน่กดสติ๊กเกอร์มาเลย <laughs> ชึบอ๋ออันนี้เขาไม่ยุ่งแล้วฮะเขากลัวซุยกิแล้วนะครับเขาไม่ยุ่งกับซุยกิแล้วอ่ะ ชึบอันนี้ก็มีวับ กันคิดก็เปล่าๆนะฮะไม่มีผลอะไรกับโอนิมูชะอยู่แล้วนะครับ ชึบชึบแน่นอนฮะธาตุไฟอย่างนกแก้วคือยืนไม่อยู่แน่ๆครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับโอนิมูชะสายตั้งรับนะครับ ก็เป็นตัวอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครเล่นใครที่เพิ่งเริ่มเล่น RTA นะครับแล้วก็ใครที่มีซุยกิอยู่นะครับเป็นรุ่นที่แนะนำอยู่นะครับว่าเป็น3โต้กลับนะฮะทริคเดียวกันกับแวมไฟเลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะฮะเป็นตัวที่โต้ดีมากนะฮะก็ โอเคอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะผมก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองเล่นสักเกมแล้วกันถ้าแบบว่าอ่ะ ลองเล่นเกมนะถ้าแบบว่าได้เล่นซูกินะฮะแบบว่า ถ้ามันไม่ฝืนกันไปนะ <laughs> ถ้ามันไม่ฝืนกันไปอันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ช่วงกลาง season ก็ ถ้าใครอยากลองผิดลองถูกอะไรช่วงกลาง season ก็จัดเต็มได้เลยนะครับแบบว่าเราค่อยไป ซีเรียสเอาตอนท้าย season ดีกว่านะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมานะฮะ <laughs> เอาลงไปก่อน ปุ๊บแสงอ่ะแน่นอนอันนี้เขาเปิดก่อนอยู่แล้วนะ <laughs> ผมแม่งแบบรู้แล้วว่า ไงดีล่ะ ไม่ค่อยจะตามใครทันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า speed ผมเนี่ยมันแบบว่าน้อยน้อยมากเนี่ยฮะต่ำมาก ตัวอะไรต่อ เอาเคลียร์น็อตไปก่อนไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจะจิบท่าไฟอุ๊ย นี่ปัญหาอะไรเยอะนะ <laughs> ปัญหาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ โอเค อันนี้น่ากดมากนะฮะน่ากดมากอ่ะซูกิไปก่อนเลย เพราะว่ามี2ไฟนะครับแล้วก็เป็นโอนิมูชะด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวฮิลดีกว่านะครับเป็นฟรานไปแล้วกัน อันนี้เขาน่าจะแบนซุยกินะฮะ ถ้าแบนซุยกิเราก็จะได้เล่นออไฟเอ้ยออลมนะครับ ดูก่อนนะครับว่าพี่สาวเป็นอะไรเป็นดูอิด ดูอิดตัวนี้มันกางปีกได้นะฮะ ถ้าเขาหยิบดูอิดมาขนาดนี้เขาน่าจะแบนผู้การลมผมแน่ๆเลยแต่ว่า งั้น แบนเจ้านี่ไปแล้วกันไหมนะ หรือว่าแบนดูอิดไปเลย ถ้าแบนดูอิดไปเลยก็โอเค แบนดูอิดไปเลยไหมแบนดูอิดไปเลยแล้วกันนะ อ๋อแบนซุยกิว่าเอาวะ ไม่เล่นกับหนูเลย แหมผมอะ อันนี้ก็ อันนี้รู้สึกว่าแล้วแต่เวรกรรมอะ <laughs> แล้วแต่เวรกรรมอะแบบว่า ถ้าผมเลือกก่อนใช่ป่ะแล้วก็ เรียง speed ไปแล้วก็คือโอเคียนอตได้ออกก่อนนะครับ โอเคียนอตได้ออกก่อนแล้วก็แต่ว่าเขาจะ วิวหมดเลยปะ โอเควิวตัวเดียวเนาะ เป็น วิว3ใบ จริงๆแล้วไม่ควรนะครับเพราะว่า เจ้ารูรูมันฮิวขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่า ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันรึด X ล่ะ X ทำไมหนู <laughs> X ทำไมไม่เป็นไรอันดังนั้นก็ จะได้ไม่ต้องมีปีกรอบหน้านะครับเพราะว่าจะให้ลูลูมัน รี skill เลยไหม รี skill ก็ดี skill ไปเลยนะครับ โอเคเพิ่ม cooldown ปุ๊บแสงแล้ว จากนั้นก็ buff ให้ตัวเองนะฮะ อีกแล้วแต่ว่าซุยกิผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะอ้าวน็อกเทิร์นเหรออ๋อลูลูเขา speed ต่ำมากเลยอะ จึ๊บเรียบร้อยผม <laughs> เครียดเลย ได้แค่ฟันนะครับ ได้แค่หนึ่ง เกลียดอะ <laughs> โคตรเกลียดเลยโอเคนอตกูเนี่ย อีบ้า โต้แน่เลยชึบ <laughs> ว่าแล้ว แล้วลูลูมันได้ turn ด้วยนะประเด็นโอ้โหเอ็กอีก เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วฮะ ได้หนึ่งป่ะ ยากว่ะ damage ป่ะ ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เอ้ย วูฟนายไม่แรงใช่ไหม โอเค โอเคเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ แชทก็ดึงจังเลย <laughs> แชทก็ดึงจังเลยใจเย็นนะ จึ๊บ แล้วก็เราก็วาง วางใครไปก่อนค่าคาคิไปก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่า ยากฮะ ลูลูจะได้เล่นก่อนหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้ว3มาแล้วด้วยอ๋อยังแล้วอ่ะ3มาแล้วแหละ โอ้ยลูลูมึงดีดเกิน ลูลูลูกลูลูจะดีดไปไหนเนี่ย โอ้ย ยากจัง คือลูลูมันดีดไป โอ้โหลูลูอะไรวะน่ะ เรียบร้อยนะครับ ลูลูใจเย็นสิ ไอ้บ้า เอ็กกี่รอบเนี่ย มันเอ็กไปกี่รอบนะมันเอ็กไป3รอบโอ้โหเอ็กแหละ ได้พี่ได้ถ้าพี่จะเอ็กขนาดนี้นะ เเครียดว่ะ อ่ะโตอ่ะคนมันจะดวงดีไง <laughs> คนมันจะดวงดีก็เงี้ย โอเค โอ้นี้มันได้2แล้วใช่ไหม โอ้โหลบแบบติดด้วย จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยอ่ะเอ็กด้วยอ่ะพี่เอาไปเลยพี่อยากชนะก็ชนะไปเลยครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะไรวะเนี่ย เอามาต่อเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ชนะ ไม่ชนะ ธรรมดาของเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีสีสันดีนะครับผมก็ชินแล้วนะครับ ใครเล่น RTA ก็จะชินแล้วประมาณนี้นะครับนะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ เอาลงไปเอาลง อ้าว วาสุกิไม่ได้เล่นเหรอ <laughs> ยากยากอีกแล้ว ไงดีล่ะ ลูลูได้แล้วกัน เป็นไฟ อ๋อ ไฟ มี แฟน นะจากนั้นก็ แวมไหมไม่ จริงๆแวมก็ได้ ริวไม่ดีเท่าไหร่ ดูอิดแล้วกัน จริงดูอิดมันก็ไม่ดีนะ ดูอิดมันก็ไม่ดีนะ โอ้ย โจ๊กไปก่อนแล้วกัน รับไม่ไหวนะครับโจ๊กถ้าเป็นโจ๊กนี่คือรับไม่ไหวนะ ถ้าเป็นผัวน้ำก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเป็นโจ๊กแล้วซุยกิกูโดนตลอดนี่แหละครับเป็นหน้าที่ของซุยกินะครับเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ force ban ได้นะครับ <laughs> แม่งเลย force ban มาตั้ง2เกมแล้วแต่ว่า เกมแรกโดน EX ซะแบบพรุนอะพรุนไปหมดแล้วร่างกายฉันมีแต่รู อ่ะเรามาวัดกัน ไอ้นี้กันนะฮะแต่ว่า รู้อยู่แล้วว่าออลมน่าจะเป็นศพแรกนะที่ไปก่อนเลยนะฮะ เร่งอ่ะ นินไฟตบใครเจิบเจิบเจ็บโย skill 2ไส้ปั๊บ เป็นไปดังโคดูไบ โอเค กลับมา จากนั้นก็ชุบ ชุบ ได้บับโล่มานะฮะ แล้วก็ต้องตันสักตัวได้ไหม นะแค่ลบปั๊บว่ะลบยากนะจริงลบยากมาก โอ้ย ค่าโผล่ลงก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ได้รับให้ได้ไปมันก็จะประมาณนี้ มีบับโล่อยู่เขามีโล่อยู่บนนี้ตันได้ไหม ยากจัง ใครจะเล่นสายแบบว่าตอดเลือดเอ้ยไม่ใช่หักเลือดนะครับ ถ้ามันมีไอโล่อยู่บนหัวนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอาจจะไอ้นี่ได้นะฮะ อันนี้ต้อง X แล้วแหละ ต้อง X มาบ้าง ไม่เหมือนลูกคนอื่นเลย <laughs> ไม่เหมือนลูกคนอื่นเลย <laughs> เนี่ยดูบอลสิ ท่านผู้ชมดูบอลสิฮะ ท่านผู้ชมดูบอลสิ ไม่ตายด้วย ไม่บ้า ไม่บ้า นี่มันไม่ได้ทำ <laughs> นี่มันไม่ได้ทำ ติดทุกรอบอะเป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไร คุณเป็นอะไรของคุณชึบ ให้มันได้อย่างนี้สิ ตับตับไปดูอิด ไม่แรงมากไม่แรงมากไม่แรงมากไม่มีตัวยิวแล้ว ดูอิด ผมเชื่อว่าไอ้บ้า <laughs> ไอ้นี่ก็ติดทุกรอบเอ้ย ได้เล่นอีกได้ไปวะ โอ้โห บอล อะไรวะเนี่ย ต้องตันดินแล้วนะ โอ้โหไม่ตันเลยจ้า ถ้าได้ X นะถ้าได้ X อ่ะถ้าได้ X ไม่ตันไม่ X อะไรเลยไม่เอาอะไรเลยทีม <laughs> ไม่เอาอะไรเลยทีมหนูอ่ะ ไอ้ฝั่งนู้นก็ X โกงจัง ยากแล้วอะครับ ไม่มีตัวชุบแล้วด้วย โอ้ยยากนะ ได้ถอนหายใจ ได้ถอนหายใจนะเพราะว่าโดนโกงอย่างเดียวเลยกู แม่งเอ้ย ได้แต่ด่าอยู่ตรงนี้ โดนโกงอย่างเดียวเลย โอเคไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรอีกแล้ว คุณพี่จีน ผมเจอธงจีนธงญี่ปุ่นที่คือแบบ ยิ้มกุ้มกิ่มเลยครับว่าแบบไม่เล่นได้ไหม เอามา อารมณ์ลูลูกันเลยนะครับ ผมชอบเล่นวันนี้นะอารมณ์ลูลูก่อน จะดูเชิงนะครับว่าเขาจะไปทางไหนเพราะว่าอารมณ์ลูลูเสร็จปุ๊บมันบิดได้สองทางนะครับว่าจะเล่นยังไงดี นะฮะ แมว แมว <laughs> <laughs> ไม่ต้องพูดนะฮะไม่ต้องพูด พูดกันแล้วกัน แอม PK โอเค แวมอีกแล้วว่ะ ถ้าเป็นแวมใช่ไหม แวม โอเคียนอสได้อยู่นะ กะได้ เออว่ะ โอ้พี่กะไปเลย ไอ้นี่กันละกัน หรือว่าฟานไปเลยดี โอเค โอเค ว่าแล้วดิ ค่าแวมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าได้เปิดก่อนนะ ถ้าได้เปิดก่อนนะฮะโอเค เรามาดูกันนะผมว่าซูกิจริงๆแล้วเกมเนี้ย ผมหยิบคาคิไฟมาจะดีกว่านี้นะครับ <laughs> หยิบคาคิมาจะดีกว่านี้นะฮะ ก็เป็นว่าค่าแวมไปเลย ต้องตันนะ ต้องตัดเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัดนะ ไม่ใช่ฟานนี่ไปโอเคสบายแล้วฮะสบายแฮฟรุด โอเคครับผมไปฮิว จากนั้นก็คาคิเข้าแล้วก็สับสับ ตัวอะไร มาตรงมาตัวอะไรถ้าทำไมกูไม่วางวะเมื่อกี้ <laughs> แล้วทำไมกูไม่วางวะ โอเคอุ้ยรถเยอะจัง ผมอันนี้ก็สบายแล้วนะครับ ก็ เดมอนน้ำก็ปล่อยให้มันยืนโง่ๆอย่างนั้นไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องยุ่งอะไรมัน นี่วาง วางไป มอนน้ำเยี่ยม <laughs> เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยนี่ ไม่เอาอะไรเลยนะทีมฉันเนี่ยมา ตายซะชึบชึบโอเค ประมาณนี้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็สำหรับโอนิมูชานะครับถ้าใครสนใจ อยากลองเล่นโอนินะครับโอนินำ้3โต้ดูได้นะครับวันนี้มันก็มันโต้ไหมวะ แทบจะไม่ได้เลยเป็นตัวฟอสแบน <laughs> เป็นตัวฟอสแบน ไอ้บ้า แล้วก็โดนโกเยกมา2เกมนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากถามอะไรในเกมนี้ก็ผมพอจะตอบให้ได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย